ฟัง่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับพระเอกมาจนได้ล่าสุดไทยเราก็ยึดน่านฟ้า F16 ถล่ม2ฐานที่มั่นคำเหม็นแตก พร้อมกับกองทัพเองยื่นคำขาดหุนเซนต้องยอมจำนวนหากต้องการที่จะหยุดยิงกับไทยเราซึ่งก็ยังมีข้อมูลจากนักวิเคราะห์ต่างประเทศครับที่ได้ออกมายืนยันยังไงไทยเราเนี่ยก็ชนะขาดถ้าเกิดมีการขึ้นศาลหรือว่าประชุมจากสมาคมโลกยังรวมไปถึงคอมเมนต์ของเกาหลีใต้นะครับที่ออกโรงอยากจะส่งทหารมาช่วยไทยเราเหลือเกิน กับการรบในรอบนี้ที่ขาเมนเองไรซึ่งมนุษยธรรมจริงๆก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่กําลังปะทะกันอย่างดุเดือดเปิดฉากยิงตั้งแต่ตีสถึงตอนนี้เนี่ยเรียกว่าไทยเราเองก็สร้างความพินาศย่อยยับให้กับ กองทัพแดวหน้าของเขมรได้พอสมควรเลยแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับามาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนนะครับที่ตอนนี้หลังจากที่ผมได้อัปเดตไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นฝั่งของไทยเราที่สามารถยึดรถถังของเขมรได้ถึง6คันรวดรวมไปถึงยังมีการทําลายล้าง b m 2 1อของเขมรเองที่ใช้ยิงพลเรือ ของไทยเราเนี่ยมากไปถึง3-4คันกันเลยทีเดียวตอนนี้เรียกว่าเป้าหมายที่เราโจมตีมันเข้าทางไทยเราหมดนะครับและล่าสุดสถานการณ์ของกองทัพไทยเราครับก็ยื่นคําขาดให้หุนสินและก็หุนเมเน็ตลูกชายของเขานั้นหากต้องการหยุดยิง ก็ต้องหยุดกระหายอยากได้พื้นที่ของไทยพร้อมกับต้องถอนเรื่องศาสตร์โลกมาสู้กันที่โต๊ะเจรจาเท่านั้นเรียกว่าทหารไทยเราเองก็มีการยื่นคําขาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ดีว่าข่ามเมรจะสู้ต่อไหมเพราะถึงแม้จะมาประชิดแนวชายแดนไทยเราได้เนี่ยก็ไม่สามารถฝ่าวงล้อมแนวกระแพงของไทยเรานะครับที่มีการจัดการอย่างเป็นระบบทั้งรถทั้งสกอร์เปียนรวมไปถึงปืนใหญ่ M750 ที่เราใช้ทําลายขมนเมื่อเชา้านี้ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับในวันที่2ของการ ปะทะแนวชายแดนเนี่ยเปิดฉากยิงตั้งแต่ตีสี่และขณะนี้กลยุทธ์ของฝั่งคำเหมนเองก็ใช้กําลังทหารราบเนี่ยเข้ามาประชิดกําลังฝ่ายเราเพื่อป้องกันฝ่ายเราใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับฝ่ายตรงข้ามมีการใช้รถถังและก็อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลโจมตีขอบหน้าพื้นที่การรบพื้นที่ส่วนหลังซึ่งยังมีความพยายามโจมตีในพื้นที่ซัมเตช่องตาเท่าและก็ปราสาทตามเมือนรวมไปถึงพื้นที่ช่องบกโดยเป็นการตอบโต้ระหว่างปืนใหญ่กับ b m 2 1สส่วนพื้นที่ช่องอานม้านะครับ ตอนนี้ก็มีการปรับกําลังเข้าควบคุมตามเส้นแดนพื้นที่ซามแตซึ่งฝ่ายคาเมเองมีการรวมกําลังทหารราบกับรถถังตีตอบโต้เพื่อยึดพื้นที่คืนซึ่งเราสามารถยึดพื้นที่ซามแตได้แล้วนะครับรวมไปถึงพื้นที่ช่องตาเท่าเนี่ย และก็พื้นที่เขาพระวิหารไทยเราเองก็มีการตรึงกําลังแน่นบริเวณวัดแก้วส่วนในพื้นที่ของภูมะเขือครับฝ่ายไทยเราเข้าตีฝ่ายขมรเนี่ยจนช้าไปหลายดอกเหมือนกันยังมีพื้นที่ช่องจอมอําเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ที่ขเมรแล้วก็ไทยนั้นใช้อาวุธยิงสนับสนุสนโจมตีกันไปมาและยังมีพื้นที่ปราสาทต,ตาควายอําเภอพนมรงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับขมรเองก็เติมกําลังขึ้นมาเป็นจํานวนมากนะแต่ฝ่ายเรามีการปรับแผนต่อเนื่องกันเลยกับพื้นที่ปราสาท ตามเมืองทมครับซึ่งถือว,ว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สําคัญเลยที่ฝ่ายเราวางกําลังถึงแม้ว่าขมรน,นั้นจะพยายามเข้าตีมาก็ตามก็เรียกว่าทั้งช่องบกพระวิหารรวมถึงปราสาทตาควายปราสาทตามเมืองทมถือว่าเดือดมากๆกับการประทะวันที่สองซึ่งตอนนี้การใช้จรวด b m เ1มของขมรเองครับเพิาลงมากแล้วเพราะปืนใหญ่ของไทยเรานั้นก็มีการระดมยิงถล่มตรงช่องบก เนินโนเนมที่ด่านขมรนจะเข้ามายึดครับแต่ด่านไทยเราก็ปกป้องพื้นที่และใช้รถถังสกอรเปียนอัดยับอย่างต่อเนื่องตรงภูมะเขือไล่ด่านขมรออกไปได้สําเร็จตรงภูมะเขือครับไล่ตรงภูมะเขือครับไล่ตรงภูมะเขือครับไล่ด่านขมรนออกไปและที่สําคัญไปกว่าน,นั้นครับล่าสุดทับฟ้าได้มีการส่งเครื่องบิน F16 ทิ้งไข่ใส่ฐานที่มั่นภูมะเขือและก็โกมุยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โหอยากบุกไทยเรานักใช่ไหมครับซึ่งพืนที่ส่วนนี้เนี่ยเหมือนคำเมนเขาต้องการเป็นอย่างมากถ้าเกิดยืดได้เขาจะสร้างความได้เปรียบในแนวรบทันทีแต่ไทยเรามีอาวุธหลากหลายก็เป็นการส่งเครื่องบิน f 1 6ครับขัดขวางทางอากาศ ในพื้นที่ยุททธในนพื้ี่เชิงยุทธศาสตร์บริเวณสองละโลกตรงภูมะเขือและแนวหลังเขาพระวิหารศรีสะเกตเพื่อที่จะตัดกําลังในการยิงปืนใหญ่หรือว่าจรวด BM21 ที่คาเมีนั้นยิงใส่ประชาชนชาวไทยซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับจรวด BM21 มันเล็งไม่ได้มันจะเล็งแบบไม่ร้อยเปอร์เซนก็คือตั้งเอียงแบบไหนมันจะยิงไปแบบนั้นเลยระยะการยิงเนี่ยก็ประมาณ30กิโลเมตร ซึ่งส่วนใหญ่คำเม็นเขาก็ยิงทําลายความเสียหายบ้านเรือนของประชาชนไทยเรานะครับเรียกว่าแทบจะไม่ได้มีเป้าหมายใส่ทหารไทยนะแต่ว่ามีเป้าหมายเพื่อที่แต่ว่ามีเป้าหมาแต่ว่ามีเป้าหมายในส่วนของการสร้างความเสียหายมากกว่า ก็เลยเป็นเหตุผลให้กองทัพบ,บุกไทยเราครับส่ง F16 ตัดกําลังในการยิงปืนใหญ่ก่อนที่จะบินกลับฐานด,ด้วยความปลอดภัยและก็ความระมัดระวังถึงแม้ว่ากัมพูชาเองจะเอาจรวดต่อสู้อากศาศยานจ้องโจมตีที่เพิ่งได้รับมาจากจีนเข้ามาใช้ในสนามรบรอบดีด้วยแต่ก็มีรายงานออกมานะครับว่าวันนี้ฐานอากาศเนี่ยส่ง f 1 6ไปทั้งหมด4เครื่องด้วยกันบินปฏิบัติการขัดขวางทางอากาศซึ่งผลการปฏิบัติการก็ตรงเป้าหมายนะครับโดยปฏิบัติการของเราเนี่ย ก็ตามหลักนิยมทางอากาศเลยที่เป็นการโจมตีเป้าหมายของข้าศึกที่อยู่นอกระยะการประทะของกําลังภาคพื้นของตัวเองหรือว่าเกินระยะยิงปืนใหญ่แต่ยังอยู่ในเขตย,ยุทธ ทะบริเวณที่ปะทะกันอยู่นะครับเพื่อที่จะชะลอรหรือว่าขัดขวางรวมไปถึงทำลายขีดความสามารถของเขมรนก่อนที่จะเข้าสู่สมรภูมิในการรบก็เรียกว่าฐานกัมพูชาตอนนั้นตกใจสุดขีดจากเสียงการโจมตีด้วย F 1 6ของเรามรถึงปืนใหญ่จากฝ่ายไทยนะครับก็รีบคว้าพระเครื่องเนี่ยมาอ,พอมพร้อมกับท่องกระดาเพื่อที่จะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยครุ้มครองโดยมีรายงานล่าสุดตอนนี้แบบไม่เป็นทางการนะซึ่งก็เป็นรายงานมาจากที่บอกว่า การเขมรเองดับไปทั้งมดเนี่ย200กว่านายอันนี้ถือว่ายังไม่มีความชัดเจนหรือว่าไม่เป็นทางการนะครับแต่เป็นเรื่องของรบิเศษเดี๋ยวผมก็แต่เป็นเรื่องของวงในจาโรบิเศษที่เขาเอามาเล่าสู่กันฟังโดยพอมาย้อนดูภาพรวมที่เราโจมตีไปครับทั้ง F16 ทั้งปืนใหญ่และตอนนี้ขเขมรเนี่ยก็ดับไปแล้ว24บวกบวกโดยเฉพาะในช่องปราสาทตาควายและก็ปราสาทตาเมือนที่เดี๋ยวว่าเป็นยุทธศาสตรสําคัญเลยนะครับมีการเข้าปะทะกันหลายต่อหลายครั้ง I <laughs> แต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีการถกเถียงกันทั้งสองฝ่ายทั้งขเขมรและก็ไทยว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อนกันแน่ส่วนไทยเราเนี่ยรู้อยู่แล้วครับว่าเป็นขเขมรที่มาดิงเราก่อนแต่ว่าทาําไขสือทําแบบไม่รู้เรื่องซึ่งล่าสุดมีนักวิเคราะห์ดาวเทียมจากออสเตรเลียครับก็พบหลักฐานความขัดแยง้งว่าเป็นฝ่ายของกัมพูชานั้นเริ่มยิงไทยเราก่อนโอ้โหนี่จะเป็นหลักฐานสําคัญเลยครับที่จะไม่ให้ไทยเราเป็นฝ่ายถูกในเวทีโลกและก็ได้รับการยอมรับจากเวทีโลกซึ่งล่าสุดครับคุณนาธานรูเซอร์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข้อมูลดาวเทียมของสถาบันออสเตรเลียหรือว่า ASPI นั้นเขาก็ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราครับแล้วก็บอกว่าเขาได้มีการนั่งไล่ดูข้อมูลแล้วนะจากสถานการณ์ที่ถูกยกระดับส่วนใหญ่น่าจะเริ่มต้นมาจากฝั่งกัมพูชาโดยด่านของกัมพูชาเองได้เสริมกําลังในหลายพื้นที่ก่อนที่จะปะทะกันซึ่งยังไม่ใช่รอบนี้เพียงเท่านั้นนะครับยังหมายถึงหลายต่อหลายรอบที่ฝั่งของกัมพูชาเองเร่งส่งทรัพยากรทางยุทธศาสตร,ร์เพิ่มเติมนาทีหลังจาก เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ลงรอยกันโดยเขาเองก็มีการแนบแผนที่ที่จะแสดงถึงความหนาแน่นของกิจกรรมทางทหารของกัมพูชาตั้งแต่วันที่24กรกฎาคมมาด้วยโดยนักวิเคราะห์คนนี้เนี่ยก็เคยทําข่าวสงครามหลายจุดทั้งยูเครนพม,มา่าส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะแม่นยําเลยครับที่ผ่านมาก็มีสื่อใหญ่นําข้อมูลของเขานั้นไปใช้หลายต่อหลายครั้งบ่อยครั้งด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เข้าข้างไทยเรา100%ซนตะครับตอนนี้เขมรน่าจะแก้ตัวไม่ตกยังกล้าที่จะเอาเรื่องนี้เนี่ยเข้าเวที UN เา ประชุมสมาคมลกูกพร้อมกับยังฟ้องแบบไม่มีหลักการนะครับแล้วก็ไม่อายด้วยนะทั้งที่มีการด้วยยุไทยเราวรวมถึงเปิดไทยเราก่อนแต่กลับกลายเป็นว่าได้ปูดกลับมาซะง,งั้นซึ่งตอนนี้ชาวกัมพูชาในประเทศไทยเองครับก็ทะลักแห่กลับบ้านที่จุดผ่านแดนบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรีเกือบ3,000คน ที่ทยอยกลับบ้านไปก็เรียกว่าต้องรีบกลับถ้าเกิดไม่รีบกลับเนี่ยมันจะเป็นอันตรายถึงแม้ว่าเราเองก็จะมีการรณรงค์ไม่ให้ทําร้ายชาวขเขมรที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยแต่ชาวไทยหลายคนก็เหมือนจะอดใจไม่ไหวเหมือนกันนะครับ โดยก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่ต้องอัปเดตกันเลยเกี่ยวกับกองทัพโบกของเราครับที่ได้ออกมาปฏิเสธท,ทุกข้อกล่าวหาของคำเหตเดงที่บอกว่าไทยของเราเนี่ยใช้ F16 โจมตีพลเรือนกัมพูชาซึ่งก็ดูออกว่าหวังผลในเวทีโลกกองทัพบ,บกของไทยเราก็ได้ออกมาชี้ว่าปฏิบัติการดาอาหารนั้นจํากัดวงแค่เป้าหมายภัยคุกคามทางทาหารครับพร้อมกับแฉว่าพบข้อมูลกัมพูชาเนี่ยตั้งปืนใหญ่ใกล้ชุมชนหวังที่จะใช้พลเรือนเป็นโล่ก,กําบัง และก็ลั่นแบบเจ็บว่าอาวุธไทยนั้นมีประสิทธิภาพไม่เหมือนกัมบูชาที่ขาดความแม่นยำยิงคนที่ไม่เกี่ยวข้องนี่นะครับเจ็บจี๊ดสำหรับคอเมนส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับมาตามต่อกับคอมเมนต์ชาวเอเชียกันบ้างที่ล่าสุดตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเกาหลีครับเข้าข้างไทยเรา100เปอร์ซไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตามออกมารุมประนามคอเมนว่าคุณเนี่ยล้ำส้นและก็ผิดหลักมนุษยธรรมขั้นพื้นฐานเกินไปเกาหลีตอนนี้ฉุนมากแทบจะอยากส่งทหารมาช่วย ไทยเรารบตามแนวชายแดนทันทีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกก่อนนะเขาบอกว่าไม่ว่าเหตุผลใดๆการโจมตีพลเรือนของเมรนั้นถือว่าล้ำเส้นและก็ผิดหลักมนุษยธรรมขั้นพื้นฐานมากๆแม้ว่าฉันเองจะไม่เห็นด้วยกับสงครามแต่ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นคือกัมพูชาเริ่มยิงใส่ประชาชนไทยก่อนจริงๆผมก็เข้าใจว่าทําไมคนไทยถึงต้องลุกขึ้นมาตอบโต้ เ,เขาบอกว่ามีรายงานว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อนและไทยก็เพิ่งตอบโต้จากภายหลังนี่ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมากเพราะเขายิงใส่พลเรือนชาวไทยซึ่งผมขอประกาศชัดเจนว่าผมอยู่ข้างประเทศไทย100%่งร้อยเปอร์ฟังแล้วก็ขนลุกครับอีกคน,นหนึ่งก็บอกว่ากัมพูชายิงจรวดใส่บ้านของประชาชนคนไทยแถมยังไม่ละเว้นแม้แต่โรงพยาบาลและก็โรงเรียนอีกด้วยนี่คือการกระทําที่โหดร้ายอย่างยิ่งและ โดยสมควรถูกประนามในระดับนานาชาติเพราะเป็นการเริ่มต้นโจมตีจากฝั่งกัมพูชาอย่างชัดเจนโลกทั้งใบควรได้รับรู้ถึงความจริงในครั้งนี้อีกเม่นึงครับเขาบอกว่าผมเคยไปเที่ยวเชียงใหม่และก็ชอบมากๆเลยและครั้งนี้ผมขออยู่ข้างประเทศไทย เมนตต่อมาเลยครับเขาบอกว่าไทยเคยยื่นมือช่วยเหลือกัมพูชาเสมอทั้งด้านการศึกษาและก็บริการสาธารณาสุขแถมยังไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดตอบแทนแต่ว่าตอนนี้กัมพูชากลับตอบแทนด้วยการยิงใส่โรงพยาบาลรวมถึงยังฆ่าชีวิตเด็กบริสุทธิ์ด้วยมันโหดร้ายเกินที่จะยอมรับได้จริงๆเมนตต่อมาเลยครับเขาบอกว่ากัมพูชาอาจคิดว่าการด้่ยยุไทยจะเป็นเรื่องง่ายแต่เมื่อไทยตอบโต้กลับอย่างจริงจังพวกเขาก็คงรู้ว่าไม่สามารถเดียบย่ำประเทศที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้เลยอีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าจากการ พูดคุยกับคนไทยหลายคนก็บอกว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเริ่มยิงใส่พลเดือนไทยก่อนแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแล้วและไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้แต่ผมวองว่าการขัดแย้งครั้งนี้จะไม่บานปลายไปมากกว่านี้และจะสามารถยุติลงโดยเร็วหากการกระทําของกัมพูชาเป็นความจริงผมเข้าใจดีว่าทําไมคนไทยถึงโกรธได้ขนาดนี้เมนต่อมาครับเขาบอกว่ากัมพูชาอาจจะมองไทยเป็นประเทศที่ง่ายต่อการจัดการแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยไทยตอบโต้ คเมนเนี่ยก็ต้องตกใจเมนต่อมาก็บอกว่าสงครามไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยแต่เพราะในสงครามเกาหลีนั้นไทยได้ช่วยไทยไว้แต่เพราะในสงครามเกาหลีนั้น,ไท,ไ,ไ,ทไ,น,น,นไทยได้ช่วยเกาหลีไว้ฉันจึงขออยู่ข้างประเทศไทยในสงครามครั้งนี้นี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนนึงจากฝากฝั่งเกาหลีที่ได้ออกมาพูดถึงไทยเราออกมา พูดถึงการประทะแนวชายแดนของไทยเราซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าในประชาคมโลกหรือว่าในหลายตัวหลายภาคส่วนเนี่ยยังไงก็เชื่อไทยเราอย่างแน่นอนนะครับเพราะมีหลักฐานเอกสารชัดเจนไม่ว่าจะเป็นหลักฐานการยิงหลักฐานดาวเทียมซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาเมรเนี่ยเขาจะแก้ต่างแก้ตัวยังไงนะครับก็เป็นการเปิดเราก่อนแต่ว่าได้ปูดไม่งั้นกองทัพบ,บกของไทยเราเนี่ยไม่ยื่นคำขาดแน่นอนกับฮุนเซนแล้วก็ลูกชายฮุนมาเน็ตถ้าหากต้องการหยุดยิงก็ต้องหยุดอยากได้พื้นที่ของไทยพร้อมกับ ถอนเรื่องศาสตร์โลกมาสู่โต๊ะเจราจาเท่านั้นในแนวหน้าตอนนี้ถ้าพูดถึงการสูญเสียครับทหารของเขเมรสูญเสียมากกว่าไทยเราเยอะน่าจะ2เท่า3เท่า4เท่าได้เลยอย่างที่ผมบอกแหละมี200อัพกับการทิ้งบอม F-16 สของไทยเราแต่ว่าทหารของไทยเราก็ สลาชีพปกป้องผืนเป็นดินไทยเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ทั้งหมด4ี่รายที่ถูกขมินเองใช้อาวุธหนักโจมตีที่ฐานปฏิบัติการฟาลั่นและก็ปราสาทตาควายซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เพิ่งโจมตีกันเมื่อเช้าก็ขอแสดงความเสียใจและก็เห็นใจครอบครัวด้วยแต่ว่าการรบครั้งนี้ผมคิดว่าไทยเราก็สู้เต็มที่สู้แบบไม่ยอมแพ้และก็พร้อมที่จะรักษาผืนเป็นดินไทยเอาไว้ได้ก็ยังเหมือนเดิมครับส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับแนวหน้า ที่อยู่แนวชายแดนทุกคนรวมไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและก็พล,ลเรือนในพื้นที่พี่น้องชาวไทยในพื้นที่ด้วยและทั้งหมดนี้ก็คือการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับการประทะแนวชายแดนระหว่างไทยเรากับเขเมนซึ่งหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกาลังใจให้กับผมด้วยและถ้าเกิดคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย